สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีการวาดยันต์8ทิศนะครับ ด้วย CorelDRAW นะครับเป็น tutor ที่ 689 นะครับ เราก็จะมาเริ่มวาดสัญลักษณ์หยินหยางที่อยู่ข้างในก่อนนะครับ เราก็เริ่มต้นด้วยการวาดวงกลมขึ้นมา1วงนะครับ แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้ด้วยนะครับ จากนั้นเราก็ดึงขยายยืดออกไว้นะครับ โดยการกด Shift ค้างไว้นะครับ มันจะรักษาศูนย์กลางนะครับ เราก็จะได้ตัวนี้มา2ตัวนี้มาใช่ไหมเราก็ทำการจากการเจาะทะลุก็คือหมายถึงว่า combine เจาะมันนะมันจะได้เป็น นี่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นชิ้นเดียวนะครับ แล้วเราก็ Copy โดยการจับโหนดด้านบนสุดของตัว นี้นะครับ เราก็นำมา snap กับตัวล่าง จากนั้นเราก็วาดรูปวงกลมขึ้นมา1วงนะครับ แล้วเราก็ดูขนาดว่าให้มันคุมครอบไอตัว2อันนี้พอดีหนึ่งเราก็ดูว่า 125.404 นะครับ เราก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น 125.404 เราก็จะได้ขนาดของวงครอบนะครับ ปึ๊บมันจะพอดีกันเห็นไหมครับ แล้วเราก็หยอดด้วย Smart Fill Tool แล้วก็ตรงนี้ก็ หยอดด้วย Smart Fill Tool เหมือนกัน จากนั้นเราก็มาจับตัวกลมนี้กับกลมนี้ กับหางด้านนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการ เดี๋ยวเราต้องนำวงกลมออกก่อนนะครับ เวลาเชื่อมมันจะได้ไม่มีปัญหา เราวงกลมต้นแบบของมันออกโดยการกด Alternate ทะลุเข้าไปจับวงกลมนะครับ แล้วก็ดึงวงกลมที่เป็น ตัวเลื่อนอ่ะ เพราะเวลาที่เราหยอดด้วยว่า Smart Fill Tool หรือว่าการเชื่อมวัตถุเนี่ยห้ามมีวัตถุซ้อนลงไปซ้อน2ชิ้นในวัตถุมันนะครับ ถ้าเราจับนี้มันชื่อโชว์ละ2 layer เราลองเปลี่ยนสีดูก่อนที่จะเชื่อมนะครับแล้วเราก็เชื่อม นี่ก็มันก็จะเกิดปัญหานี้บางครั้งเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาว่ามันเหลื่อมกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาตรวจดูว่าปัญหามันเกิดจากอะไร เนี่ยเราเอาออกลองเอาออกไปดูนะครับ แล้วตัวนี้ลองเชื่อมดูนะครับ เหมือนกันนะครับ ก็มันต้องมี ส่วนที่มัน พลิกแพลงอะไรของมันอย่างหนึ่งลองดู อันนี้ก็จะเป็นวิธีแก้ไขนะครับ แล้วก็ จับตรงนี้ไว้แล้วเราก็ขยายออกนิดนึงนิดเดียวนะครับ ก็คือมาเพิ่มตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันกินเข้าไปในตัวหางนี้นะครับ โดยการกด เพิ่มขนาดนะครับ เอานิดเดียวพอสัก เป็น63นะครับ มันก็ใหญ่ขึ้นมาแล้ว แล้วก็จับหางไว้นะครับ ลองเปลี่ยนสีดูเราเชื่อมเห็นไหมครับ ตัวมันจะไม่มีปัญหาเลยเพราะว่ามันกินเชื่อมเมื่อกี้ถ้าเราเอาตรงนี้เชื่อมกับตัวนี้บางครั้งที่เราวางไม่แนบสนิทพอเนี่ย เวลาเราเชื่อมปุ๊บมันจะเกิดเส้นที่มันผิดพลาดไปนะครับดังนั้นใครให้เพื่อนสมาชิกขยายตัววงกลมขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วก็ ย้ายจุดหมุนไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุน มันก็จะได้สัญลักษณ์หยินหยางพอดีเลยนะครับตัวสีดำแล้วก็ตัวสีขาว ทีนี้เราไม่ต้องการ ให้มันเส้นมาซ้อนกับเส้นเพราะมันจะมีการเส้นซ้อนเส้นช่วงนี้นะครับก็คือเป็นเส้นของสีดำกับสีขาวซ้อนกันนะครับเราก็ จับทั้งหมดไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็ดูว่า เขามีขนาดเท่าไหร่นะครับ อย่างนี้ดูแล้วขนาดไม่กลมนะครับ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนให้เขากลมนะครับ ในการกดตรงนี้แล้วก็ผมปรับเปลี่ยนตรงนี้เป็น126ให้มันเท่ากัน ทั้งสองอันนะครับ จากนั้นเราก็จำค่าไว้นะครับว่าค่าของมันก็คือ126เราก็ต้องการความหนาของ ตัวนี้เท่าไหร่เราก็ตั้งตัวนี้ให้เป็นสัก127แล้วกัน127ไม่ค่อย129ดีกว่านะครับ ทั้งสองส่วนนะครับ129เราก็จะได้วงกลมมาเราก็นำวงกลมเนี่ย มาซ้อนทับตรงนี้พอดีจะเห็นว่ามีช่องไฟระหว่างตัวนี้เนี่ยเราจะอาจจะยืดขึ้นมาได้อีกนะครับกดล็อกไว้ก่อนแล้วก็เปลี่ยนเป็น130นะใหญ่พอไหมไม่พอก็เพิ่มเป็น131นะถ้าครั้งนี้เราคิดว่าพอเราก็โอเค ทีนี้ไอ้จุดนี้ จุดตัวเนี้ยเราต้องมาปั๊มจุดตัวนี้ก่อนแล้วก็ double click แล้วก็ย้ายจุดหมุนมานี้นะครับแล้วหมุน แล้วบวกขึ้นมาก่อนแล้วเราก็หยอดด้วย Smart Fill Tool ในรูมัน แค่นี้แล้วก็เอาตัวนี้ออกไป แค่นี้เราก็จะได้สัญลักษณ์หยินหยางนะครับก็คือ ด้านนี้เป็นสีดำและด้านนี้เป็นสีขาวและรูนี้เป็น สีขาวนะในดำมีขาวในขาวมีดำนะครับนี้เราก็จะได้ รูป หยินหยางเรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับต่อไปเราก็ทำการวาด รูปแปดเหลี่ยมขึ้นมานะครับวาดรูปแปดเหลี่ยมขึ้นมาเรากดตัว control ค้างไว้นะครับตอนนี้มันจะเป็นห้าเหลี่ยมใส่ให้มันเป็นแปดเหลี่ยม จากนั้นเราก็หมุนนะครับหมุนให้มันเอียงไปนะครับ ก็ ครึ่งหนึ่งของ45องศานะครับก็จะเป็น 45 หาร 2นะครับก็เป็น 22.5 นะครับพอเลื่อน 22.5 ปุ๊บมันจะกลายเป็น หน้าตั้งพอดีเลยแล้วก็ตรงนี้มา snap กับ ตัว center ของ ตัวฐานหลักของนี้แล้วเราก็เลื่อนมันให้เล็กลงนะครับกด shift ค้างไว้ด้วยครับ เลื่อนให้เล็กลง กะประมาณว่าเอาให้มันพอดีดีนะครับเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการวาดรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมา1เส้นนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวหนาของตัวนี้นะครับ ผมก็ เอาหนานิดหน่อยก็คือเราปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบนะเดี๋ยวปิด snap ก่อน ต้องเปิด snap ไว้ แล้วก็เอามา snap กับตัวนี้นะครับ ฐานที่1นะครับ ก็เป็นตัวแถบสีดำที่1นะครับ แล้วเราก็ลากขึ้นไป Copy แล้วก็เว้นช่องไฟให้มันน้อยกว่าตัวนี้นิดนึงคลิกขวาบวก แล้วก็ตามด้วย Ctrl D เราก็จะได้เป็นแท่ง3แท่งนะครับ จากนั้นเราใช้ตัวนี้วาด ขยายขึ้นไปนะครับ คลิกขวาบวก แล้วให้มันไป snap กับบาร์บนนะครับ แค่นี้นะครับ จากนั้นเราก็นำตัวเส้นหนึ่งมาสักเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ย่อให้มันเล็กลงนิดนึง ผมจะย่อให้มันเล็กลงนิดนึงนะ จาก 9 ก็เป็น สัก 7.5 นะ น้อยกว่านี้ดีกว่า 6 นะครับ 6 เพิ่งเป็นช่องไฟระหว่างตัว ยันนี่นะครับ ก็คือมันจะมีความห่างเท่ากับตัวนี้ นะครับ เราก็มาทำหา center ของตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะมา snap กับตัวนี้นะครับ เราก็ convert to curve นะครับ convert to curve จากนั้นเราก็มาดู เพิ่ม node เข้าไปในตำแหน่ง ตรงกลางนะครับเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้นิดนึงจะเข้าใจนะครับ แล้วก็ กดไว้แล้วเราก็จับ node นะครับ แล้วบวก node มันจะแบ่งครึ่งกลางพอดีมาอยู่ตรงนี้พอดีเป๊ะเลย นะครับ เราก็ คลิก2ครั้งนะครับ คลิกอีกครั้งหนึ่งย้ายจุดหมุนมาไว้ที่ตัว node ตรงกลางนี้เห็นไหมครับ node ตรงกลางนะครับ จากนั้นเราก็ เปิด snap เราจะจับไอ้ตัวนี้จับที่ตัวปลาย node ที่เรา สร้างไว้นะครับ ให้มันมา snap กับกลางของ ตรงกลางของ node ตรงนี้เห็นไหมครับ จากนั้นเราก็จะ เลื่อนเข้าไปให้ไปชิดตรงมุมตรงนี้นะครับ ก็1มุม 365 องศา 8 แฉกก็จะได้แฉกละ 45 องศานะครับ ตรงนี้จะเป็นครึ่งหนึ่งของ 45 องศาก็คือ 22.5 นะครับ เราก็ตั้งองศาไปเลยครับ 22.5 อย่างนี้มันก็ได้อันแรกแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็ เลื่อนไป 45 องศาคือ 22.5 บวก 45 นะครับ ก็เป็น 67 อย่างนี้เห็นไหมครับ 67 ถ้าเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆ มันก็จะ ล็อกเข้าไปที่ตัวกลางนะ เราเปลี่ยนใหม่ละ ตรงนี้เป็นเริ่มต้นจากตัวกลาง 270 องศา เห็นไหมครับ มันขึ้นไปข้างบน เราทำการบวกคีย์บอร์ดบวกก็คือสร้างวัตถุขึ้นมาอีกอันหนึ่ง จากนั้นเราก็จะ เยื้องไปทางซ้าย 22 องศา เราก็บวกเข้าไปจาก 70 ก็เป็น 92.2 องศานะครับ 92.2 องศา แล้วก็ enter เห็นไหมครับ มันจะไปลงล็อกพอดีเป๊ะเลย แล้วเราก็ตัวนี้เหมือนกัน ตั้งไว้ก่อน แล้วลบไป 22.5 นะครับ ก็ เอาเราเครื่องคิดเลขเราดีกว่า 270นะครับ แล้วก็ ลบด้วย 22.5 เท่ากับก็คือครึ่งหนึ่งขององศานั่นเองนะครับ อันดับแรกเราก็ จับไว้แล้วบวกคีย์บอร์ดขึ้นมาหนึ่งอันก่อน นะมันจะมีวัตถุเพิ่มมาอีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ ตั้งองศาให้เป็น 247.5 247.5 Enter เห็นไหมครับ มันจะเข้าล็อกของมันพอดีนะครับ เราก็ทำการหยอดด้วย Smart Fill Tool นะครับ หยอดเข้าไปเลยนะครับ มี1ชิ้น 2 ชิ้น 3 ชิ้น 4 ชิ้น 5 ชิ้น 6 ชิ้น 7 ชิ้น 8 ชิ้น 9 ชิ้น เห็นไหมครับ มันจะมีทั้งหมด 9 อันที่จะเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้ก็คืออันนี้เรียบตลอดนะครับ เราก็จับไปตัวนี้ไป นะครับ แล้วก็ทำการกรุ๊ปกันก่อน ไม่ใช่เชื่อมนะครับ กรุ๊ปให้มันเป็นอันเดียวกัน แล้วก็คลิก 2 ครั้งย้ายจุดหมุนมาไว้ที่ center ของตัวนี้นะครับ ต้องเล็งดีๆนะครับ ให้มันเข้าไปที่ center พอดีเห็นไหม มันจะ center พอดี ทีนี้เราก็ แค่ หมุนนะครับ หมุนโดยการกด control ค้างไว้เขาจะล็อกไว้ที่ 45 องศา คลิกขวาบวกตามด้วย Ctrl D เห็นไหมครับ แค่นี้เราก็ได้ละ ตัวที่เป็นหยินหยางเสร็จละ เราก็ ลบไอตัวที่เป็นไกด์ออกไปให้หมดนะครับ รวมทั้ง ไอตัว 6 แฉกข้างในข้างนอกด้วยไอ้8แฉกข้างในข้างนอกด้วยเห็นไหมครับ อันแรกเชื่อมหมดนะครับ อันแรกเชื่อมหมด ungroup ก่อนแล้วก็เชื่อมเข้าไปนะครับ แล้วก็ จับทั้งหมดเลย ungroup ไปทีเดียวไปเลย ungroup all ไปเลยนะเพื่อจะไม่เสียเวลานะครับ แล้วก็ตัวนี้ ลบ 1ออกนะครับ ตรงนี้ลบกลางออกนะครับ ตรงนี้ ลบ กลางกับนอกออกนะครับ ตรงนี้ลบ3ตัวออก ตรงนี้ลบในกับกลางออกนะครับ ตัวนี้ลบ ในกับนอกออก นะครับ แล้วตรงนี้เราก็ลบตัวนี้ออก เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการ เชื่อมเป็นชุดๆไปนะครับ อย่างนี้ตรงนี้เราก็เชื่อม เป็นชุดๆไป ตอนนี้เราก็จะได้ลายเส้นยันต์แปดทิศพร้อมที่จะไปตัดสติกเกอร์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นสีดำก่อน เห็นไหมครับยันต์แปดทิศของเราวาดด้วย CorelDRAW ไม่ยากเลยง่ายๆนะครับ แล้วก็ เนี่ยลายเส้นนี้สามารถจะนำไปตัดสติกเกอร์ได้เลย เพราะว่ามันเป็นลายเส้นที่ไม่มี รอยซ้อนทับของ วัตถุเลยนะครับ ลองทำกันดูครับ แล้วก็ติดกันขัดตรงไหนก็สามารถจะพิมพ์สอบถามมาได้